เดี๋ยววันนี้จะสอนแทงห่วงกลมนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ แทงวิธีแทงแบบง่ายๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เก็บนะครับ แทงไว้เฉยยังไม่ได้เก็บรายละเอียด มาดูวิธีกันนะครับ วิธีนะครับ ใช้ตะไบ แบนนี้นะครับ แทงสันจั่วขึ้นไปหารูห่วงก่อนนะครับ หน้าหลัง โอเคนี่ครับ สันห่วง ให้อยู่ใต้รูห่วงพอดีนะครับ อย่าให้อยู่ต่ำหรือสูง กว่ารูห่วง สันตรงแหลมๆเนี่ยจะอยู่ใต้รูห่วงพอดีนะครับ แล้วก็แทงข้างๆนะครับ แทงสโลปข้างๆลงมา นี่ครับ แทงแทงด้านข้างสโลปลงมานะครับ จาก ตรงรูห่วงเนี่ยไม่ต้องแทง แทง ข้างๆสโลปลงมา ตะไบผมจะแทงไปตรงนี้ที่ทางเดียวนะครับ จะไม่โยกตะไบ ส่วนมือหัวนิ้วโป้งมือก็บังไว้นะครับ บังไม่ให้กันตะไบมันมากินเนื้อตรง ด้านบน เราจะใช้การพลิกชิ้นงานนี้เอานะครับ ตะไบผมจะแทงไปในทางเดียว แบบนี้ นี่ครับ จะเห็นว่าผมหมุน หมุน หมุนชิ้นงานเอานะครับ ด้านหลังแทงไว้แล้วแทง นี่ครับ แทงด้านข้างก่อนครับ แทงสโลปด้านข้างอย่างนี้ก่อน นี่ครับ เอานิ้วโป้บังไว้แล้ว แล้วก็หมุน นี่ครับ เราจะแทงสโลปด้านข้าง นะครับ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็เก็บตามขอบ ให้มันโค้งนะครับ นี่จะได้หนึ่งสเต็ปแล้วนะครับ แล้วเราก็จะใช้ ตะไบ ครึ่งวงกลมอย่างนี้นะครับ แทงเก็บ แทงตรงสันจั่วนะครับ ใช้ด้านแบนนี้ เข้าหาองค์พระ แทงให้เป็นร่องนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ แทงจากรูห่วงลงไปหา ให้เป็นร่องนะครับ แล้วก็ใช้ด้านแบน แทงให้มันเป็น ให้สันมันชัดนะครับ ตรงฐานห่วงมันจะชัดขึ้น แล้วเราก็เก็บมุมขอบด้านบนนะครับ โอเค นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ พอได้เงี้ยเราก็เก็บกระดาษทรายได้เลย เดี๋ยวผมจะแทงโดยที่ไม่อธิบายให้ดูอีกรอบนะครับ ว่าจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ โอเค นี้จะแทงให้ดูนะครับ ว่าจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้ห้านาทีนะครับมา แทงแบบไม่รีบนะครับแทงแบบปกติ นี่ครับแทงแบบไม่รีบนะครับแทงช้าปกติ เสร็จแล้วนะครับ แล้วเก็บกระดาษทราย ใช้เวลานาทีกว่านะครับ แทงห่วง ห่วงกลม นี่นะครับ โอเค โอเคนะครับ ลองไปฝึกดูนะครับ